เอาละฮะ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาลอง test damage น้องคีฮะ ก็ น่าจะ ไม่รู้ว่าสุดที่เท่าไหร่ฮะ แต่ก็ คงไม่ได้แรงมากอะครับ ฮะ สักหน่อยแล้วกัน Hey dude Hey dude Yo yo yo
我来保护大家。六三零八七五四。
อ้าว ตายละ damage เท่าไหร่วะเนี่ย อ่า ก็ประมาณนี้ครับ damage เบาๆของน้องคีฮะ ก็ อืม bye yeah.
プレイステーション。